Thank you. คือเด้คขี่รถข้นง่าค่ะไม่ไม่ไ่ไม่มรถเปดรถเลิดครถผมคุณโอ๊ยไม่ใช่นี่รถผมนี่ขั้เลย ชี้อ้อมประเทศทครับใช้เวลาโดนเติรดเจ๊งไหมครับแม่ครออับโกงอื่นแม่ว่าสิบิเทท็ดธุราเรื่องเอกสารมีสำนักง,งานที่ดิน่ถ้าวางของมาคับแม่ในในไดแนบล่ล่ะได้ครับเดี๋ยวผมตื่นแต่สอบมาแต่สอบเลยครับพื่นครับแม่ครับตัวให้โซพักกินนีรถครับมื่นกับไปแต่สอบเราต้องเที่ยวไปเที่ยวมากโกพักกินนีเลยว่าล่ะเดี๋ยวแม่ออกค่าใช้จ่ายใ,ให้บอดีป่วรบแม่ครับผมเก่งใจครับผมชีวิตผมนอนแต่ไ้แต่หน้าครับชีวิตผมนอนโรงเรมยรู้ราแบบนี้ไม่ครับแม่ ไอเชนนอสลีฟ oh, ครับเฮอันแจ้งเหรอโก้นี่ เป็นคนบ้านเดียวกับพ่อป่ะครับแม่ตะกี้นี่มันก็เลี้ยนหองเดียวกันก็มิกนั่นละมันมักมะแกงมิกอยู่เรื่อยๆจำว่ไใดบ่ลูก ลูกพี่เจ็บข้โผมลูกพี่มารูติอีปแปงซอมม้วยซู้มือ อขอไปวัยเลยเข้า,าย,ยานั่นทีงไหนของเจ้านี่ยก็่เบิงคนแน่ขอโทษขอโทษขอโทษ,โทษน้ทันจเหนื่อยที่ดีเจ้านี่ อ้าวอ้เพ้นนคร้วบออแล้วนอนแล้วสวัสด,ดีครับนครป๊าดมิกบอน,นี่ยแมนครับเป็นเบาแล้วรอพ่อ พอ่อพ่อก็ต้องโดนเนาะไม่เยี่ยมหน้าเลยเนาะนี่ผมกลับมาแล้วครับไปไปขอเขาในบ้านก่อน แต่ยังโตขึ้นวะใหญ่มมนอยู่บ้านห้องรดวะจังไนพอโตเพื่อนก็ตายหรอแมอยู่นี่แต่ยังมีพีนี่น้องแล้วก็ยังมีห้องน้ำเด็เพื่อนเขาปิ่งปลาตัวกินซื่มือก็ได้เขาว่าอยู่แบบนี้ก็ดีด้กินง่ายอยู่ง่ายอยู่แบบพ่อเพียงเออๆๆตัวจำผู้ยิ่งผู้หนึ่งไดีบยวปอซื้อแปง้ง เหาานนัวยเว้ยบัรยั่งเขากวนโตตะกี้นะมีต่วเพื่นอนนี่แหละมาซ่วยตลอดเลยตั้งแต่ห้องยายไปยุ่เมืองนอกนี่ห้องก็ไปได้พอกันอีกเลยแกกับว่าบานเทีอนสองสามมือเขาเห็นอยู่หุ้งอ้าวขึ้นบักเลกเลยละ่ะเทวาบ้า,าขาอึดใส่มาง,ง้ามผดสร้างมันถอะเขาคือสีจําห้องไปได้หรอเออว่าแต่ว่า กเฮ้าไม่อยู่นี่อีรีนี่เฮ้าิเแ็ดอย่างดียวไปเฮ็ดร้านอาหารที่แม่โตก็เหเฮ็ดที่เกาก็ได้คันถ้าแบบตัวแบบมีทุนอ่ะหรือเฮ็ดเปิดโฮมสเตย์ไปได้เพื่อนอุ้ยเดี๋ยนะมันมีมองนึงอ่ะกำลังพัฒนาเลยเดวมือ,อ,อได้องว่างผ้าเขาไปบิ้งกัไปได้กินมาป่าเฮ้ยป่าห้องคือสิบไปได้กินแล้วละเพื่อนไม่เมื่อนหรแล้ว 嗯。<laughs> แกก็บ,บาาอ่อยากขายดอกแต่บ่อยากขายใจลูกอีกอย่างแกกับปอยูเมื่อหนอกิน,กนกกสิ้นแล้วเสียไม่ยู่แบบนี้ก็สิบ่ได้ดอกคอ,อยว่าคือพ่เก็บไว้ก่อนเมื่อนาหาเธออยากกลับมม่ยู่นี่จังไหนก็ยังมีบ้านให้อยู่ได้เอ้ย ครับแม่อแม่ก็ับเบิร์ลูกก็เก้าเนี่ล่ะอ๋อแม่ครับผมมาเรื่องบ้านนะผมมา่าเขาต้องขายก็ไรรด,ด,ด,ด้ครับที่ดีบอกมีครับ เป็นกันโดยนะพ,ะพ่าผู้งานเทอีละแม่นุกว่าจะเขาไปปรึกษาอาจารย์เรื่องผ่าแต่กําหนนทับรถระว่างเด้อหลูกเด้อจ้าแม่แต่าจา้าแต่จ้า แต่อยากจะขอแนะนําอีกอย่างนึงก็คือเรื่องผ้าผ้าที่เราจะนํามาใช้เป็นวัตถุดิบในการตัดผ้าตัดชุดเนี่ยนะฮะอยากจะให้มองไปในหลายพื้นที่เพราะว่าอุดรเนี่ยมีผ้าเยอะและที่สําคัญนะมันจะเป็นการช่วยกระจายรายได้เนี่ยไปหลายๆกลุ่มแล้วก็ผู้ซื้อเนี่ยก็จะมีทางเลือกเพิ่มขึ้นด้วยมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะจย์ก็คือเรื่องสถานที่จัดงานที่แรกอะ่ะหนูติดต่อที่กรุงเทพไว้แต่ว่าเขาอะ่ะแจ้งยกเลิกหนูมา หนูไม่ได้อยากยกเลิกเลยเพราะว่าหนูเตรียมนายแบบนางแบบไว้เรียบร้อยแล้วทีนี้หนูก็เลยอยากจะปรึกษาอาจารย์ว่าอาจารย์พอจะมีสถานที่จัดงานแนะนำหนูไหมคะสถานที่ใช่ไหมครับเป็นอย่างนี้ดีกว่าไหมผ้าก็เป็นของอุดรเราก็จัดงานที่อุดรซะเลยเพราะว่าอุดรเนี่ยมีสถานที่ที่สําคัญแล้วก็ที่สวยๆเยอะแยะเลยอาจารย์ว่าเป็นอย่างนั้นน่าจะดีกว่า ก็ดีได้แปนลนเวลาเข้าไปหาผ่าตามอำเพอต่างๆเขาเก็แวะเคียวไปนัง่งเราห้องอะไรสดผอมเป็นการโปรโม,โ,มโ,มโมง,งานเข้าอีกข้างหนึง่งดีบะโออ ผามเบิงผาอยู่หลานพวนคอเล็กชันตำุลบ้านเชียงจังหวัดอุดรธาน,นีค่ะมือนีนะคะ่ะนุ่นผ้ามาเบิงผาในมือนุนนี่คือผามีคิดผาของดีประจําจังหวัดอุดรธานีจ้ะล้าข้างๆนี่ก็คือไล่กลนหอยไล่เอกลักษณ์ของไหบานเชียงจ้ะเข้าไปเบิงผาทั้งในกันดีกว่าน้ะคะ่ะว่ามีหลายขนาดใดไปเบิงกันเลยค่ะ เที่ยวตลาดผาหน้าคาเป็นตลาดผาที่โด่งดังในจังหวัดอุดรธานีจ้ามีให้เลือกทั้งผาไม้ผาฝายผานี้คิดมีทั้งตัดสดําเร็จแล้วก็ห้าออกไปตัดเองก็ได้จ้าข้าไปเบิ่งกนันดีกว่าจ้าว่ามีหลายปันใดไปเที่ยวกันเลยจ้า ซื้อมาตัวลเอา้เอาก้ไม่ให้อย่างนีนี่เฮ้ยผ้าโม่มาเบิ่งงั้นอ๋อนี่โม่โก้บอกอใช่ที่เราเจอกันอยู่ที่ศาลไหมคะแม่นครับเคยเห็นกันหรอบอกเอา้าซื้ออีกซื้ออีกโม่ติ๊กต่ะทำให้แบบทุ่มเลยนี่เอา้อาแปี๊ยกจำมาเรีนวะตอนนั้นนะที่บางห้องมาขวนนั้นแปี๊ยของมั่วยมาตลอดเลยนี่ออ๋ บอพ่อต้องบอกโดนโอ๋อนี่นุ่นามาต่ทีวงกดมาซอยง่างเฮาคือพ่อกันแล้วเมียนต้องดีดีที่เรียนรู้จากญาติไปท่างการครับ <c oughs> ต้องขอบให้หลายๆครับที่เกิดเหตุพวาะขาดคิดขึ้น <c oughs> <c oughs> โอ้ยพ่อเรากับบ่หนาเสื้อนอะว่าเฮาสีเด็กกับบอพัออีกอ่อแล้วแปลงเห็นยังอยู่ครับตอนนี้อืมตอนเนี้ย แปงกำลังหาผ่าจากหมอตงต่างๆของอุดอรม,มาตัดชุดขายแล้วก็มือเปิดโตอะแปงจะจัดเดินแบบผานําที่แรกอะแปงจะจัดงานกรุงเทพแต่ว่าถึกยกเลิกเบิเลยแปงก็เลยกลับมาอุดอรบานเฮาสิมาจัดอยู่บานเฮาวันนี้เป็นวันเต่าของวุ่นคุณพอคนมาซ้อนน่เต็มขึ้น่าสนามคนไล่ให้มาจัางน้ำจัางน้ำไปห้องโฮโซบุญ ตยเด็คุณของผมผูติี่มาวันนี้ขออลัมดีมาเร็วคนเซลเนี่ยตั้งรอแต่ฟังมาแต่บุ้งพ้อยจงใส่หมุนป้าจางผมได้เร็วจังบัญชาได้เร็วเท่าแม่ก็ดีใจไปเด้อเมียกับผากันโยกและโบกแค่ฮาติมป้าได้เห็นคนก็มาโซลัมสม่วนสมควรเด้อพี่น้อยดังดุงเตาเบิ่งคักคักพวกเจ้ามืออืินชิเสียใจิชิเสดายภายหลังป้าได้ฟังลำหน่อย ฟองลำมคอยชี้คืนกับว่าเปิดคุณเราจะเกิดมาเพราะหน้าวันนี้จะย้ำให้มาพบมาพ่่อพบมีบุตตาภาละกน้าฟังศาสเธอเดี๋ยวปีนี้เงินละที่ขัดีละครั้งละฟังสหายาปากโ่เก้าสันตนหน้าฝนคนถูกกันเดียดกันเพราะหัวเพบ่เป็นน่ะเบิ่งทางนั้นเป็นแบบนั้นหรอกะขยับมันเข้ามาให้มันใกล้กันทางนู่น ทำไนอันนี้เดี๋ยวกลับหนึ่งเดอ้อฮัลโหลจัดเพราะว่าทางนี้เขาก็เตรียมงานไปเบิดแล้วก็ะยัง กเลิกกันเจ้าจอดแบบเสียคนทั้งหลายท่านแปง้งือบ่าเดินแบบนี้แล้เพราะว่าแป้งก็ง,งามด้ว่าแฟนนั่งแบบคนอื่นปากหวานหน้าโตเท่ามันก็ได้อยู่แล้วตัวายากนหน่อยอ่ะมันก็ต้องมีหางหัวค้นขึ้นไปสีไปหาม่ตาใสอ่ะ เงี <formation jin x 2> <s at> ่ยยายาเด้อ <tweets> ก <up> <ke w> ูมองเัอสิยามามองยาแม่แต่จะคิดซอยห้าวเนือบ่ได้บอลีลาท่าทางตัวก็ได้อยู่เด้โอ้ยเขาบ่เคยเห็ดดีหรือขาว่าเ้าเฮ็ดบ่ได้หรอกเมื่อนีซอยเป็นคนไทยวิดีโอไลฟ์สดใท้แน่ได้บอได้ แตาว,ว่าต้องแหลกกับการมาเอาไปเจาะดิได้บปะล,ล่ะย่าบอกว่าเล่นหลหลายย่ามเป็นการเป็นงานน่ะก็ว่าหยอกซื่อๆแหเย็นว่าจะคล้องพวกงามก็บอกนุกคุดผู้าหายมันม่วนนี้พ่อะแหนี่กำลังใจเฮ้ยบ่บอกน้ำหล่กไปก่อนอย่าให้เสียงานเดอ้อเอออุ้ยโม,มีตาบ่จ,บจบะปาดซะบ่ มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับผมสวัสดีครับและทุกท่านได้เห็นด้วยตอนี้ว่ามีอะธรรมดาครับผมเป็นบรรยากาศเตรียมงานเดินแบบแฟชั่นภาพพื้นเมืองอุดรธานีบ้านห้องครับผมของดีบ้านห้องข้าวขาปีาาะพี่น้องสืงสิเกิดขึ้นหลังจากนี้อีกป้าโดนครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์โอยกดข้าวนเปีลพี่น้องเอยมาโหลดครับผมมาโหลดมาโหลดครับผมงานเดินแบบแฟชั่นโซนี่น้อง ใจเดอ้อที่มิกย่อมขึ้นเดินแบบให้่าเป็นยังดอกแปลงซอยห่าหลายเธือแล้วตั้งแต่หน่อยๆแต่ว่าพ่อหนาเสื้อเนาะจากนักมวยพ่อใหญ่มาเป็นดีเซนเออร์ผูเนาะแถมเดินแบบไปตั้งหากแต่ว่าแปลงว่าเรื่องที่แบบบังเอิญอะ เรื่องที่บนาสเสื้อก็คือเรื่องที่เฮาอะเด็กกลับมาพอกันอีกจำเนวคำทำนายในใบปซิมซี่น่ะมันวาจังไดจำได้ทำนายวาดวงชะตาวาสนากำลังดีค้นโสดจะได้พบเนื้อคู่มีกว่าที่เฮากลับมาพอกันนี่ มันอาจซีเบอร์แมนเรื <way to> <himself> ่องบังเอิญก็ได้เหตุบังเอิญหรือใครกำหนดชะตาให้กลับคืน